ยื่นมือช่วยไม่ได้เกาะกระแสแคนดี้รากแก่น เชิดใส่พิมรี่พาย ช่วยขายปลาร้าไม่หวังผลตอบแทน วันที่ สิบ กรกฎาคม หกหก นักร้องลูกทุ่งสาวคนสวยแคนดี้รากแก่น เปิดใจกับทางข่าวสดบันเทิงออนไลน์ ถึงเหตุผลที่ตัดสินใจยื่นมือเข้ามาช่วยป้ากบ เจ้าของโรงงานผลิตน้ำปลาร้าคู่กรณีของพิมรี่พาย แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง เผยไม่ขอโฟกัสเรื่องที่ผ่านมาเดินหน้าสู้ไปด้วยกัน ตั้งเป้าหนึ่งเดือนล้านขวด ปลดหนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นยื่นมือเข้ามาช่วยป้ากบได้ยังไง เริ่มจากที่เราเป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้ว มีสินค้ามากมายที่เราขายอยู่ประจำ แล้วพอดีเราไปเม้นในโพสต์ของน้องคนหนึ่งที่รู้จักกับป้ากบว่า อุ๊ย ซึ่งเราไม่รู้จักกับป้ากบเลย หลังจากนั้นน้องคนนั้นก็โทรมาปรึกษาว่าป้ากบมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้น แต่ไม่ได้เล่ารายละเอียดมาก สุดท้ายเราก็บอกว่า งั้นเข้ามาคุยกันเพื่อเราช่วยอะไรได้ จนป้ากบมาหาที่ออฟฟิศก็ได้คุยกัน วันนั้นก็ชวนเข้าไลฟ์เลย ขายปลาร้าใช่ไหม ราคาเท่าไหร่ ปรากฏป้ากบบอกว่าไม่มีของ เราก็ตกใจว่าไม่มีของแล้วมาให้เราช่วยอะไร ทีนี้เลยให้ป้ากบเล่าให้ฟังหน้าไลฟ์เลยว่าเกิดอะไรขึ้น พอฟังที่ป้ากบเล่าแล้ว เซนส์เราบอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาพูดความจริง เจ็บจริง เสียใจจริง เราก็เลยสัญญาไปว่าจะช่วยป้ากบขายของ ผลิตออกมาเลย เดี๋ยวช่วยเอง จากนั้นเราก็โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่า ถ้าป้ากบจะใช้หนี้หมด อย่างน้อยต้องล้านขวด แล้วจะขายยังไงให้ได้ล้านขวด เป็นไปได้ยังไงอะ แต่ก็มีเป้าหมายไว้ก่อนเลยโพสต์ไปอย่างนั้น แล้วก็ให้กำลังใจป้ากบไปว่า สู้กัน ป้ากบมีโรงงานผลิตก็ควบคุมคุณภาพให้เราหน่อย ส่วนเรามีหน้าที่ขายให้ แล้วตอนนี้ก็มีคนอื่นๆอยากมาร่วมด้วย อยากสั่งผลิตแต่ไม่รู้จะขายยังไง ก็มาสั่งผลิตที่ป้ากบเลย แล้วจะฝากเราขายก็ได้ นอกจากตัวเองแล้วมีคนในวงการเข้ามาช่วยอีกไหม ตอนนี้ก็มีนายห้างประจักษ์ชัย ไหทองคำ เขาเป็นคนอีสานเหมือนกัน รวมถึงแม่ค้าออนไลน์อีกหลายคนที่เสนอตัวเข้ามาช่วย เราก็ดีใจที่ได้เห็นน้ำใจของคนเหล่านี้ ตอนนี้ก็ตั้งเป้าว่าอยากขายให้ได้หนึ่งล้านขวดภายในหนึ่งเดือนค่ะ